Athlete ตัวแต่งพิเศษจากโรงงาน สวยไมล์เพียง 21,000 กิโลเท่านั้น คุ้มค่าและน่าใช้แค่ไหนตามไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ ตามคำเรียกร้องนะคะที่สอบถามแล้วก็ถามเข้ามากันเยอะมากสำหรับตัว Athlete นะคะ Mitsubishi Triton Double Cab Plus นะคะ 2.4 Athlete โมเดลปี 2018 คันนี้เกียร์ออโต้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะไม่ใช่เกียร์ธรรมดานะคะ สวยและน่าใช้แค่ไหนเราตามไปชมกันเลยค่ะสำหรับเจ้า Athlete คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าหล่อมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีขาวนะคะ แล้วก็เล่นเส้นสายนะคะ ด้วยสติกเกอร์ของ Athlete นะ สวยงามและลงตัวมากๆเลยสติกเกอร์สีดำตัดกับสีส้มแล้วก็สีขาวนะคะ มาเรื่อยๆนะ กระจังหน้านะน้องบิ๊กสวยงามมากๆเลย ตัวนี้จะเป็นตัวรังผึ้งแล้ว ตรงนี้ลูกน่าจะเป็นลูกค้าเดิมไปแต่งมานะคะ เป็นสีแดงนะ <laughs> มิตซูบิชิเขาใช้เขาเรียกว่าดอกจิกเนาะ <laughs> สีแดงลูกค้าแต่ปกติแล้วจะเป็นโครเมียมนะ ตัวนี้อันนี้ลูกค้าเขาไปแต่งมาเองนะคะ สังเกตดูว่ากระจังหน้านะบอกได้เลยว่าหล่อมากๆนะคะ ลงตัวสุดๆ ทั้งคันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Athlete นะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 181 แรงม้านะคะสำหรับ Mitsubishi Athlete นะคันนี้นะคะเป็น 4 ประตูนะคะ สวยงามมากๆเลย ด้านข้างนะสังเกตว่าการตกแต่งของเขาในตัว Athlete เนี่ยก็จะมี piano black เนาะซุ้มล้อเนี่ยนะเขาจะใส่เป็นตัว piano black นะสีดำกระจกมองข้างสีดำนะคะ ตัดกันหมดเลยกับ ตัวนั้น roll bar เนาะข้างหลังเนาะตัวนี้แต่งพิเศษนะคะจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ยางจะเป็นยางขอบ น่าจะเป็นแม็กขอบ 17 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กเงาเนาะสีนี้ยางปีไหนน้องบิ๊ก2020 นะคันนี้เนี่ย นะคะยางปี 2020 นะคะ ตัวนี้ยางใหม่นะคะ มาเดี๋ยวเรามาชมภายในกันสำหรับเจ้า Mitsubishi Athlete นะคะคันนี้บอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆนะคะ กับไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ เพียง 21,344 กิโลเท่านั้นสำหรับ Athlete คันนี้นะคะ ไมล์เพียง 21,344 กิโลกับโมเดลปี 2018 นะสำหรับคันนี้นะคะ เรามาดูภายในกันนิดนึงว่า Athlete มีความพิเศษอะไรยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากเบาะเลยภายในจะเป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังสีดำสลับกับสีส้มนะคะ ตัดด้วยด้ายตะเข็บสีส้มนะคะ แล้วก็มีตกแต่งตัวหนังสือ Athlete นะคะ อยู่ที่ตรงตัวเบาะด้วยนะคะ แล้วก็เบาะนะน้องบีน่ะซูมเข้ามา จะเป็นปรับไฟฟ้านะตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยว เราขึ้นมาชมกันนิดนึง สำหรับคันนี้นะคะกุญแจก็จะเป็นกุญแจ Immobilizer นะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ปุ่มกดสตาร์ทน้องวิทซูมเข้ามาด้านในสิพวงมาลัยจะเป็น multifunction นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะเนี่ยสังเกตตัวนี้ <laughs> ลูกค้าไปติดคือลูกค้าจะชอบโลโก้มิซูมากเลยนะ ก็คือมันต้องเป็นสีแดงอ่ะห้ามเป็นสีโครเมียมนะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าก็ติดเป็นสีแดงตัวเนี้ยก็เป็นสีแดงนะคะ มี Cruise Control ให้ด้วยนะคะพวงมาลัย multifunction เห็นไหมสังเกตดูว่าการเย็บของเขานะคะ ปราณีตมากๆเลยนะคะ เป็นหนังสีดำแล้วก็สลับด้ายสีส้มนะ เดี๋ยวอยากให้เห็นเรือนไมล์นิดนึง ตัวนี้เรือนไมล์สวยมากน้องบี้ซูมเข้ามา เนี่ยเห็นไหมเรือนไมล์นะ ดูสีสันของเรือนไมล์นะ บอกได้เลยว่า สวยจริงๆนะคะ กับไมล์นะ21344นะคะ ไมล์21,344 กิโลเท่านั้นไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหา Athlete นะคะ ตัวแต่งพิเศษจากโรงงานนะ ฟังก์ชัน ออปชั่น ครบทุกอย่างเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้นะคะ และก็ฉายมาที่นี่สังเกตนะ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ เกียร์ตัวนี้เขาทำมาใหม่นะ สวยดี สวยดีก็คือมันดูเนี่ยมันดูกลมกลืนแบบมันไม่สูงมากอ่ะมันดูน่ารักนะคะสำหรับเกียร์อัตโนมัตินะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาชมไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ สำหรับ Mitsubishi Athlete นะโมเดลน้องบีพาดู ด้านหลังด้วยนะคะ โมเดลปี 2018 คันนี้ไมล์น้อยมากๆเลย 21,000 เท่านั้นเองนะคะ น้อยจริงๆนะสำหรับ Mitsubishi Athlete คันนี้นะคะ รีวิวไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีขาวในคลิปที่ผ่านๆมา ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็คือรีวิวไปไม่นานนะคะ ขายหมดเลย แล้วก็มีลูกค้าสอบถามเข้ามากว่าจะได้มานะ บอกได้เลยว่ายากมากเพราะด้วยราคาที่สู้กันพอสมควรเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะแม้กระทั่งกระบะแคปเองนะคะ ราคาสู้กันสูงมากๆเลยนะคะคันนี้กว่าจะได้มานะ หาอยู่พอสมควรเพราะว่าทุกวันนี้ตัว Athlete นะหายากอยู่นะ จะมีแต่ตัวที่เป็น4ประตู plus ยกสูงตัวพวก GT GLS อะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่าตัวแต่งพิเศษจากโรงงานนี่นานๆจะมาทีนะคะ เหมือนกับตัวขับ4นั่นแหละ ลูกค้าก็ถามเข้ามาอยู่เหมือนกัน แต่ตัวนั้นก็หาอยู่นะคะ เดี๋ยวได้มาแล้วจะนำมารีวิวให้ชมกัน มาเรามาดูมาเรื่อยๆถึงด้านท้ายนะน้องบี้สังเกตไหมความลงตัวของเขา เส้นสายสีส้มตัดดำส้มตัดดำมันสวยอยู่แล้วเนาะ <laughs> อย่าลืมว่าตรงนี้เหมือนกันนะเพราะนั้นลูกค้าเนี่ยเขาเป็นคน น่าจะเป็นคนชอบแต่งแหละก็คือให้มัน match กันแล้วก็ลงตัวกันที่สุดนะข้างหน้าก็แดงหลังแดงแล้วก็พวงมาลัยแล้วก็จะเป็นโลโก้ตัวนี้สีแดงตัวนี้จะเป็นกล้องมองหลังนะคะแล้วก็มือจับก็จะเป็น piano black นะแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3ให้ด้วยเนี่ยสังเกตไหมไฟเบรกดวงที่3ตัวเนี้ย มันไม่มีคำว่าไททันหรอกนี่ลูกค้าเอาสติกเกอร์ <laughs> แกะมาติดเองนะเพราะไฟเบรกดวงที่3ก็จะเป็นไฟ LED เฉยๆใช่นี่ก็คือ เวลาเหยียบเบรกก็จะขึ้นคำว่าไททันนะคะตรงนี้นะมาดูมาเรื่อยๆนะคะ roll bar ก็สวยงามลงตัวนะแล้วเนี่ยสังเกตนะเขาดูแลรถไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรตัวกันเสียงกันกระแทกนะ มีครบหมดเลยแล้วเวลาเปิดปิดเข้ามาเนี่ยก็คือว่าลมไม่เข้าในตัวรถแน่นอนนะคะเพราะว่าเห็นเขาโฆษณาอยู่เนาะก็น่าจะใช้ดีอยู่แหละตัวนี้ดูเสียงปิดเสียงอะไรมันหนึบมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาชม ตรงนี้กันนิดนึง เป็นคศ 2018 นะคะจด 23 สิงหา 61 นี่เองนะคะสำหรับรถคันนี้กับไมล์เพียง 21,000 กว่ากิโลบอกได้เลยคุ้มค่าและน่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton Plus Athlete คันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้คุณผู้ชมฟังกันน้องวิทย์ คุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาแล้วก็ search หา Athlete ตัวแต่งพิเศษบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะเป็นสีขาวนะคะไมล์น้อยมากนะคะเพียง 21,344 กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับ Mitsubishi Athlete คันนี้นะ มาเดี๋ยวเราไปชม ห้องเครื่องกันสักนิดนึง น้องบี้ช่วยนิดนึงครับ นี่นะคะก็จะเป็นห้องเครื่องเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 181 แรงนะคะเป็นเครื่องยนต์ Common Rail DID นะสำหรับตัวนี้นะคะ จุดอาร์คจุดอะไรก็อยู่ยังอยู่ครบเห็นไหม ทุกอย่างนะคะคานหน้าห้องเครื่องนะคันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดแบบว่า เนียบนะก็คือพอได้มาปุ๊บรีบเอามารีวิวให้คุณผู้ชม ชมก่อนนะคะนี่จะเป็นแผงนะแผงไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรแผงกันความร้อนเนาะก็ยังดูสะอาดสะอ้านนะคะก็เหมาะสมแล้วกับไมล์ เพียงแค่ 21,344 กิโลเท่านั้นถือว่าใช้น้อยมากเลยนะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาฟังราคากัน ไม่ผิดหวังแน่นอนนะสำหรับคันนี้ไมล์น้อยอย่างนี้นะคะแล้วก็เลือกรับแคมเปญพิเศษมากมายดอกเบี้ยนะคะเลือกรับที่ 0% 6 เดือนหรือดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 นะคะก็ได้นะคะเรามีแคมเปญให้เลือกมากมายแต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเองนะคะสำหรับคันนี้นะ ราคาอยู่ที่ 659,000 บาทนะคะ 659,000 บาท Mitsubishi Triton Plus Double Cab Athlete ตัวแต่งพิเศษจากโรงงานเกียร์อัตโนมัตินะคะสำหรับคันนี้โมเดลปี 2018 กับไมล์เพียง 21,344 กิโลเท่านั้น ถือว่าคุ้มค่าและน่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้มดขอฝากเจ้า Athlete หน้าหล่อๆนะคะ แต่งสวยทั้งคันเลยทีเดียวนะคะ ครบครันฟังก์ชันมีให้ครบไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ